สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอล2คู่นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 24 เดือนมิถุนายน 2564 นะครับก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์2คู่นี้กันนะครับก็ขอฝากไว้นิดหนึ่งใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับหรือสนใจนะครับอยากจะร่วมสนุกที่เดียวกันนะครับก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ i99mn นะครับและใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็ สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ส่วนตัวนะครับ sun99mn นะครับในกลุ่ม VIP ก็จะทิ้งทีเด็ดให้ อีกวันละ2คู่นะครับเพิ่มเติมไปให้จากหน้า YouTube นะครับ ก็ในกลุ่มอีก2คู่นะครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกนะครับโบโดกิมนะครับเจอกับโมนะครับ คู่นี้นะครับโบโดกิมนะครับอยู่อันดับ1นะครับโมอยู่อันดับ2นะครับโบโดกิมแข่ง9ชนะ6เสมอ2แพ้1แต้มมีอยู่20แต้มนะครับ โมนะครับอันดับ2นะครับแข่ง9ชนะ6เสมอ2แพ้1นะครับแต้มมีอยู่20แต้มเท่ากันนะครับ โบโดกิมนะครับทำประตูไปได้21นะครับเสียไป7นะครับส่วนโมนะครับทำประตูไป23เสียไป11นะครับ แต่ก็มาดูฟอร์ม สถิติที่เจอกันมานะครับ สถิติที่เจอกันมานะครับก็จะเป็นโมนะครับบุกไปเสมอกับ เป็นโบโดกิมนะครับขออภัยนะเป็นโบโดกิมนะครับบุกไปเสมอโมนะครับที่1-1นะครับ และก็บุกไปแพ้โมที่4-2นะครับในปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโมนะครับบุกมาแพ้โบโดกิมนะครับที่3-1นะครับมองแล้วนะครับคู่นี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะครับ ใครบุกมาก็แพ้นะครับ ก็สำหรับฟอร์มล่าสุดนะครับของโบโดกิมนะครับ6นัดล่าสุดก็ชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับ และฟอร์ม20นัดนะครับในบ้านนะครับพลิกมาดูถึง20นัดเลยนะครับยังไม่แพ้เลยนะครับชนะ18นะครับเสมอไป2เท่านั้นนะครับโบโดกิมนะครับ เล่นในบ้านถือว่าสุดจัดเลยนะครับ ก็มาดูทางฝั่งของ โมนะครับ โมนะครับแข่งชนะ4นะครับเสมอ1แพ้1นะครับฟอร์มไปเยือนก็ชนะ2เสมอ3แพ้ไป1นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับรายงานนักเตะบาดเจ็บนะครับไม่มีนะครับหรือเตะทดแบนก็ไม่มีนะครับ ก็หมายความว่าวันนี้ลงเต็มทั้งคู่นะครับ ก็ถ้าถามถึงเรื่องศักยภาพนะครับของขุมกำลังของทั้งคู่นี้นะครับ ของทั้งสองทีมนะครับผมมองว่าไม่ต่างกันนะครับสูสีกันนะครับ ความโหดสูสีกันนะครับแต่ที่ได้เปรียบนะครับผมมองว่าเป็นโบโดกิมนะครับ ที่ได้เล่นในบ้านนะครับจะได้เปรียบกว่านิดหน่อยนะครับ และบวกกับตรงสถิติที่เจอกันมานะครับที่สลับกันแพ้สลับกันชนะแบบบ้านใครบ้านมันนะครับ วันนี้ผมมองว่าโบโดกิมนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่ก็มาดูราคาก่อนนะครับ ราคานะครับเปิดให้โบโดกิมนะครับต่อเสมอควบครึ่งนะครับจ่ายทางฝั่งโมนะครับที่ 1.09 นะครับและจ่ายทางฝั่งโบโดกิมนะครับที่ 0.81 นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ก็ ให้โมล้นเลยนะครับที่ 1.09 นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เปิดราคาเดียวกันนะครับเสมอครบครึ่งนะครับแต่จ่ายทางฝั่งโมอยู่ที่ 0.97 นะครับและจ่ายทางฝั่งโบโดกิมอยู่ที่ 0.93 นะครับ แต่ก็ลดน้ำของโบโดกิมลงมาเหลือ 0.81 และเพิ่มของโมไปที่ 1.09 นะครับ สกอร์สูงนะครับจ่ายอยู่ที่ ราคานะครับ 3.5 นะครับ จ่ายต่ำจ่ายสกอร์ต่ำที่ 0.85 นะครับจ่ายสูงอยู่ที่ 1.00 นะครับจ่ายน้ำเต็มนะครับ วันนี้นะครับก็ ทางแหล่งลงทุนนะครับเบ็ด365เขาคิดว่า ยิงไม่เยอะนะครับคงไม่ถึง 3.5 นะครับคงไม่ถึง3ลูกครึ่งนะครับ แต่ ความโอกาสชนะนะครับก็เอียงมาทางฝั่งโบโดกิมนะครับที่มีโอกาสชนะมากกว่านะครับต้องมาดูทางเจ้ามือนะครับ ว่าวันนี้นะครับโบโดกิมนะครับเสมอควบครึ่งนะครับก็จ่ายอยู่ที่ 0.83 นะครับ และโมนะครับจ่ายอยู่ที่น้ำแดงนะครับที่ 0.95 นะครับ ก็ทาง 1x2 นะครับก็ยังให้โมต่ำกว่าก็ยังให้โบโดกิมนะครับต่ำกว่าโมนะครับอยู่ที่2ต่อนะครับ 2.08 นะครับและให้ทางฝั่งโมอยู่ที่ 3.18 นะครับ แต่นะครับในทางกลับกันนะครับก็ราคา โบโดกิมต่อครึ่งลูกนะครับให้โมน้ำดำนะครับที่ 0.83 นะครับแต่ให้โบโดกิมน้ำแดงที่ 0.95 นะครับ ทั้งนี้ต้องมาดูทาง Correct Score นะครับว่าเขาให้ราคาต่ำสุดคืออะไรนะครับต่ำสุดนะครับคือให้ราคาเสมอนะครับ 1-1 นะครับจ่ายอยู่ที่ 9.52 นะครับ และต่อมาก็เป็นโบโดกิมจะชนะ1ลูกจ่ายอยู่ที่ 15 นะครับชนะ2ลูกจ่ายอยู่ที่ 15 นะครับ โมนะครับชนะ1ลูกจ่ายอยู่ที่ 18 เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับแนวโน้มนะครับจึงเอียงมาทางฝั่ง โบโดกิมนะครับโบโดกิมมากกว่านะบวกกับตรงนี้นะครับราคานะครับ ต่ำสุดคือเสมอนะครับและ ให้โบโดกิมต่อเสมอควบครึ่งนะครับให้จ่ายอยู่ที่โบโดกิม 0.83 นะครับ จึงมองว่านะครับโบโดกิมนะครับอาจจะเบียดชนะโมไปได้นะครับ อาจจะเบียดชนะโมไปได้ที่1ลูกนะครับ บวกกับฟอร์มที่เล่นในบ้านนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับโบโดกิมนะครับ20 นัดนะครับบวกฟอร์มที่เล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ และก็บวกกับฟอร์มที่เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับ ก็สำหรับคู่แรกนะครับข้อมูลก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่โบโดกิมนะครับคู่แรกนะครับ ต่อไปที่โบโดกิมนะครับเสมอควบครึ่งนะครับ มาคู่ที่2นะครับวาเลเลนกานะครับเจอกับสตาร์เบตนะครับวาเลเลนกาอยู่อันดับ5นะครับแข่ง9ชนะ3เสมอ4แพ้2ทำประตูไป15นะครับเสียไป13แต้มมีอยู่13แต้มนะครับสตาร์เบตนะครับแข่ง6นะครับชนะ1เสมอ2แพ้3ทำประตูไป7เสียไป11นะครับแต้มมีอยู่10แต้มมีอยู่5แต้มนะครับ ก็ฟอร์มล่าสุดที่เจอกันนะครับ ฟอร์มล่าสุดที่เจอกันนะก็เป็นวาเลเรนกานะครับบุกไปเสมอสตาร์เบตนะครับ1-1นะครับแล้วก็เป็นสตาร์เบตนะครับบุกไปเสมอวาเลเรนกานะครับ2-2นะครับ ใน5นัดนี้นะครับ5นัดล่าสุดนะครับตั้งแต่ 2018 นะครับจนถึง 2020 นะครับ ก็เสมอ4นะครับและสตาร์เบตเป็นฝ่ายชนะไป1นัดนะครับ ทีนี้มาดูฟอร์มของสตาร์เบตนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป3นะครับ2นัดล่าสุดก็แพ้ติดๆเลยนะครับแพ้โมนะครับ 2-1 แพ้ทอมโซ่ IL นะครับ 3-0 นะครับ และฟอร์มในบ้านนะครับก็ชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับทีนี้มาดูทางฝั่งของวาเลเรนกานะครับ วาเลเรนกานะครับชนะ2เสมอ3แพ้ไป1นะครับฟอร์มไปเยือนก็ชนะ2เสมอ3แพ้1นะครับ ที่แพ้ก็แพ้ไวกิ้ง FK มานะครับ4-1นะครับที่ไปเยือนล่าสุดนะครับ แต่ก็ที่เสมอล่าสุดก็เสมอโบโดกิมนะครับ 1-1 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับต้องมาดูราคาน้ำกันก่อนนะครับ ราคานะเปิดมาให้ วาเลเรนกานะครับต่อ ครึ่งลูกนะครับจ่ายอยู่ที่ 0.97 นะครับและจ่ายทางฝั่งสตาร์เบตที่ 0.93 นะครับ และก็ราคาสูงต่ำนะครับวันนี้นะครับคาดว่าสกอร์สูงอาจจะมานะครับคู่นี้นะครับจ่ายน้ำสูงอยู่ที่ 0.83 นะครับ และจ่ายน้ำต่ำอยู่ที่ น้ำเต็มนะครับ ก็อาจจะเสมอ 1-1 นะครับหรือ 2-1 ก็เป็นได้นะครับวันนี้นะครับน้ำจึงเปิดมาประมาณนี้นะครับ ก็มาดูผลงานสกอร์ก่อนนะครับสกอร์ของ ฮันดิแคปนะครับของเจ้ามือนะครับ จ่ายให้ทางฝั่งสตาร์เบตนะครับอยู่ที่ 0.90 นะครับลองครึ่งลูกนะครับและจ่ายให้ทางวาเลเรนกานะครับต่อครึ่งลูกจ่ายอยู่ที่ 0.98 นะครับ ก็ราคานี้ไม่ต่างกันนะครับไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ คู่นี้นะครับ ราคาน้ำไม่หนีกันนะครับก็เหมือนว่าเป็นคู่วัดใจนะครับต้องมาดู correct score นะครับ ก็ correct score นะครับจ่ายต่ำสุดอยู่ที่เสมอกัน 1-1 นะครับจ่ายอยู่ที่ 7.9 นะครับและจ่ายทางฝั่งวาเลนกาชนะอยู่ที่ 10 นะครับ 10 ต่อนะครับและจ่ายอยู่ที่ ชนะ2ลูกจ่ายอยู่ที่ 11 นะครับ และจ่ายสตาร์เบตชนะอยู่ที่ 13 นะครับแนวโน้มวันนี้นะครับจึงเอียงไปทางเสมอมากกว่านะครับแต่ถ้าให้เลือกทีมชนะนะครับอาจจะเป็นวาเลนกานะครับเฉือนชนะ1ลูกไปได้นะครับ วันนี้ครับผมคู่ที่2นะครับก็ขอให้ไปที่วาเลเรนกานะครับต่อนะครับครึ่งลูกไปเลยนะครับ และติดสกอร์สูงไปด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ อาจจะจบกัน 2-1 นะครับ ก็วัดกันลูกที่3ลูกที่4นะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้นะครับทัศนะส่วนตัวนะครับก็ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลอง คิดวิเคราะห์นะครับลองเช็คกันตามไปด้วยนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวนะครับก็ขอชอบไปที่โบโดกิมนะครับคู่แรกนะครับและคู่ที่2ก็ชอบไปที่วาเลเรนกานะครับ คู่แรกนะครับต่อโบโดกิมนะครับที่เสมอควบครึ่งนะครับคู่ที่2ต่อบาเลเรนกานะครับครึ่งลูกนะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้นะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าพูดติดๆขัดๆนะครับยังไงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ ก็ใครที่ สนใจนะครับก่อนจะปากจากลากันไปนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะร่วมสนุกที่เดียวกันนะครับก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับที่ i99mn นะครับ และใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมอีกวันละ2คู่นะครับ add ไลน์มานะครับ sun99ms นะครับ ก็ทีเด็ดแจกให้ทุกวันวันละ2คู่นะครับเป็นทีเด็ดตัว VIP นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับบวกๆนะครับเฮงๆกันทุกคนครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ